โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเป็น Ps Vita รุ่น สองพัน นะครับ งานกล่องสภาพแบบสวยสุดๆนะครับ งานสะสมได้เลยเดี๋ยว รายละเอียดอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับผม อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นงานกล่องนะครับ ตามที่เกริ่นไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ที่มีก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับของแท้ นะครับ อ่าแล้วก็สายนะครับ สาย เอ ซี สาย ชาร์จนะครับ ก็เป็นของที่มากับ งานกล่องทั้งหมดนะครับ ที่ให้มากับเจ้าของเดิมดูแล ดีมากนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเป็นเคสใสนะพลาสติกแข็งนะตัวนี้นะครับ ให้ไป หนึ่งชิ้นนะครับ นี้ก็เป็น งานมือสองนะครับ ที่มากับเจ้าของเดิมนะครับ นี้ผมจะแถมเป็น แผ่น God Eater สอง นะครับ ก็เป็นแผ่นแท้นะครับ แล้วก็เป็นงานกล่องด้วยนะครับ มีตัวนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ อ่า จริงๆราคานี้ก็น่าจะได้แค่ ตัวเครื่องนะครับ เพราะสภาพสวยมาก แต่ว่าตัวนี้แถมให้ไปลองเล่นนะครับ ส่วนแผ่นเกม เดี๋ยวผมจะลงขายแยกนะ มีแผ่นเกม หลายตัวให้ขายให้เลือกครับ อ่า ให้ดูสภาพกล่องก่อนนะครับ กล่องนี้แบบ สะสมได้เลยนะครับ แบบงานกล่องแล้วก็คม กล่องคมด้วยนะครับ กล่องไม่แบบ เปียกไม่ฉีกขาดอะไรนะครับ แค่มีรอย ฝุ่นรอย อ่ารอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ตาม งานเก็บสะสมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่อง อ่า เปิดกล่องขึ้นมานะครับ ด้านในกล่องจะมีตำหนินิดนึงก็จะจะมีคราบ เหลืองๆนะครับ บริเวณนี้ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเปียกหรือว่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ มีซองโฟมอยู่ นะครับ แล้วก็ พวกซองอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครบเลยพวก อ่า เคเบิลไทสายล็อกอะไรคู่มือ ก็มีมาตามที่เห็นนะครับ ไม่ ไม่ได้ขาดหายอะไร นะครับสำหรับคู่มือนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวให้ดูเป็นสภาพของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสวยสวยมากนะครับ เป็นสีขาวนะครับ สีขาวเป็น รุ่น Wi-Fi นะครับ รุ่น สองพัน นะครับ เล่นแท้ Memory แปดกิกนะครับ เมมแท้ ตัวนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าเป็น เป็นแปลงระบบเก่านะครับ แต่ว่าตัวแปลงเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดเมนูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อน นี่สังเกตดูนะครับ อนาล็อก นี่แทบแทบเหมือน <laughs> จะไม่ได้เล่นเลย เหมือนงานมือหนึ่งนะครับ อ่า สีขาวเนียนๆนะครับ ติดฟิล์มแล้วนะครับ ฟิล์มใสนะครับ ด้านขวาเนี่ย สังเกตอนาล็อกนะ สวยมากนะครับ อ่า รอยตกกระทบบินอะไรเนี่ยไม่ไม่มีให้เห็นแน่นอน นะครับ ฝาปิดตลับเกมปิดสนิทแนบแน่นนะครับ ไม่มีเพเยอหรือว่า อ่าเด้งออกอะไรนะครับ ปุ่มเนี่ยขาวทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ก็จะมีเป็นรอยฝุ่นรอยอะไรบ้าง นิดหน่อยเอาไปผ้าผ้าเช็ดนี่ออกแน่นอนนะครับ แล้วก็ ด้านขวานะแบบสวยมากนะครับ ทางด้านซ้ายก็จะประมาณนี้สวยทุกมุมเลย นะครับ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็ติดฟิล์มไว้นะครับ เป็นฟิล์มใส ทัช ทัชแพดด้านหลังใช้ได้ปกตินะครับ อ่า ด้านล่างนะครับ มี อ่าวอยนะครับ ก็จะน่าจะเป็นจากร้านเดิมที่เขาซื้อมานะครับ แล้วก็มี serial number ตรงนี้นะครับ สังเกตใหม่ไม่ใหม่นะครับ จะดูจากน็อตนะครับ ดูปกติเครื่องเก่าๆเนี่ยน็อตมันจะมี สนิมมีรอย คราบ อะไรต่างๆนะ แต่ตัวนี้แบบน็อตแบบยังดำๆเงาๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมอ่า ช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ อ่า memory stick นะครับ แปดกิกนะครับ เมมแท้นะครับ เมมแท้ อ่า โอเค เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองพัน นะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่า ที่บอกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นเครื่องแปลงนะครับ มันจะมี อ่า มือ Molecular Shell หรือว่า Offline Installer ไป Vita Shell อะไรพวกนี้นะครับ แปลงมา แต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าแปลงแบบใหม่มันต้องมี พี เค จี เจ ใช่ไหมที่ผมเคยสอนโหลดเกมไป นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู setting กันก่อนนะครับ ให้ดู เวอร์ชันตัวเครื่องให้ดู Wi-Fi นะครับ Network นะครับ เปิดได้ปกติเชื่อมได้ปกตินะครับ ผมทดสอบไว้แล้วนะครับ เชื่อม Wi-Fi ได้ ปกตินะครับ หาคลื่นเจอนะครับ โอเค เราปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูที่ System นะครับ System ตัวนี้เป็น สามจุดหกศูนย์ แล้วก็มีเมม แปดกิกะไบต์นะครับ format ออกมามันจะเหลือที่ เจ็ด เจ็ดจุดห้าสาม กิกครับ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวให้ดูที่ เมนูต่อนะครับ นี่ครับ เมนูก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่ ยังไม่ได้แปลงนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เล่นเกมให้ดูนะครับ การอ่านตลับเกม การเข้าเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบที่ ตลับนี้เป็น God Eater สอง นะครับ ตัวนี้ผม ลองทดสอบเล่นแล้วนะครับ ผ่านตัวเครื่องนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เราใส่ตลับเกมเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ไฟสถานะอ่าน เกมนะครับ โอเค ก็จะขึ้นเป็นสถานะว่ามี ตลับเกมอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เข้าจากเมนูเดิมได้เลย เพราะว่าผมเคย เล่นไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ ดูนะครับ สีขาวแบบสวยมากนะครับ ใครที่หางานสะสมอยู่ เครื่องนี้แบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องนี้ใครที่ซื้อไปสะสม ใครที่ซื้อไป เล่น ใครที่ซื้อไปอยากไปแปลงต่อก็ได้นะครับ อ่า แต่เครื่องนี้แบบสีขาวนะ นานแบบ หาเครื่องที่มันสวยขนาดนี้เนี่ยหายากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบ ออกคราบเหลืองหรือว่า อ่าหลอกเสียอะไรพวกนี้หมดแล้วนะสำหรับเครื่อง Vita สองพัน ที่มีอายุการใช้งานถึงขนาดนี้นะครับ แบบมือหนึ่งนี่คือหาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนเนี้ย อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ทดสอบให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติ อ่าครับภาพเสียงคมชัดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ได้ปกตินะครับ เนี่ยภาพคมสวยนะครับ อาจจะไม่ได้สีสดเหมือนรุ่นพันนะครับ แต่ว่าแลกมาด้วยน้ำหนักที่เบาแล้วก็ การพกพาที่สะดวกกว่า แล้วก็รูชาร์จที่เป็น micro ยู เอส บี เนี่ย มันสามารถชาร์จ มันสามารถทำอะไรได้สะดวกกว่าตัวรุ่นพัน นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นเกม God Eater ทู นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยว คือผมเนี่ยลองเล่นไปแล้วนะครับสำหรับไอตัว เกมนี้นะครับ เป็นเล่นโหมดซิงเกิลนะ แต่ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันนะ ทดสอบเข้าไปดูแล้วก็ใช้ อนาล็อกการควบคุมอะไรต่างๆให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ เสียงภาพ สวยนะครับ จอสวยมากนะครับ หาเครื่องสวยขนาดนี้นี่ไม่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ย้ำกันอีกทีว่ามันสวยจริงๆเครื่องนี้ อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวกด skip ไปเลยแล้วกัน จะได้ดูเร็วนะครับ อ่า เบื้องต้นก็จะ test ทดสอบอนาล็อกให้ดูง่ายๆนะครับ กดเข้าเมนูอะไรต่างๆเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรการบังคับอะไรมากมายนะครับ อ่านเกมได้ปกตินะครับ ภาพสวยคม นะครับ ควบคุมได้ปกติ อนาล็อกไม่มีเดินเองนะครับ ซ้ายขวาก็แล้วแต่ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่ง นะครับ ปุ่มโฮมตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็ ทดสอบให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่สงสงสัยรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็ สอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านแชท Facebook ของทางเพจ ทางร้านนะครับ ก็จะมี แค่เพจทางร้านที่ขายนะครับ จะไม่มีขายที่อื่น ถ้าใครนำรูปไปแอบอ้างก็ ห้ามโอนเงินโดยเด็ดขาดนะครับ ก็ สำหรับเครื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับ แล้วก็พูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ